นะวันนี้ใครจะถือหางไม่รู้แล้วฮะส่วนม็อบไม่ต้องไปสนใจแล้วครับเดี๋ยวหมดสภาพเองฮะมันแดดมันร้อนอยู่ได้ก็อยู่ไปนะครับเดี๋ยวก็หาเวรกรรมนะเดี๋ยวก็จะหาทางที่จะออกไปตรงนู้นออกไปตรงนี้อยู่นะก็ได้รับนิ้วโป้งได้รับรูปหัวใจหลายคนหลายท่านเข้ามาครับทางนี้ก็หลายคนนะ ทำไมไม่ยอมหัวไม่ยอมโกนนั่นแหละฮะ นะครับบวชวัดไหนครับก็ <laughs> พวกนี้ไม่กล้าแล้วครับ เพราะว่าพูดได้แต่พูดนะสักแต่ว่าพูดเขาว่าเขานะเก่งฮะ ว่าคนอื่นฮะแต่ตัวเองนี่ไม่มีอะไรดีไม่มีชิ้นดีเลยตอนนี้ นะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมว่าบอกแล้วผมก็เอามาพูดแต่เรื่องจริงอ่ะ คุณไม่ถอนชื่อออกไปก็ไม่เป็นไรฮะญัตติไม่ได้เข้าก็จบไม่เป็นไรฮะ เพราะเขาบอกแล้วทำตามรัฐธรรมนูญถ้าไม่ทำตามรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วสมควรนะพรรคคุณถึงโดนยุบไปไงสมควรแล้วล่ะ เก่งกันเหลือเกินเดี๋ยวรออีก44คนนะปปช.รีบทำหน่อยนะครับอยากจะเห็นน้ำหน้าคนพวกนี้ฮะ ที่ล้มล้างการปกครองเนี่ยอยากเห็นจริงๆนะครับคนพวกนี้ นะวันนี้ใครจะถือหางไม่รู้แล้วฮะส่วนม็อบไม่ต้องไปสนใจแล้วครับเดี๋ยวหมดสภาพเองฮะมันแดดมันร้อนอยู่ได้ก็อยู่ไปนะครับเดี๋ยวก็หาเวรกรรมนะเดี๋ยวก็จะหาทางที่จะออกไปตรงนู้นออกไปตรงนี้แดดมันร้อนนะแล้วคนที่ให้การสนับสนุนผมบอกอย่าไปให้นะ ถ้าคุณไม่ให้คนพวกนี้สนับสนุนอีกบ้านเมืองเป็นอย่างนี้อีกนะ แต่ดูแล้วไม่มีคนมาเพิ่มนะหมดสภาพ มีแต่หัวงอกหัวดำนั่งกันอยู่อย่างนั้นนะฮะอยู่กันเข้าไปฮะดีแล้วปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ฮะและใครไม่ต้องไปช่วยฮะ อย่าไปช่วยฮะคนพวกนี้ บ้านมีอยู่ก็น่าไปอยู่บ้านตัวเองดันไม่มาอยู่ นะครับแล้วไม่ได้เป็นสาเหตุอะไรที่สำคัญเลย นะครับไม่ได้มีอะไรที่ประเทศไทยเรายังไม่เป็นอะไรเนี่ยมาเอากันอีกแล้ว นะถ้าไม่เอาคาสิโนก็ไม่ต้องเอานะฮะนะครับก็ไปอย่างอื่นนะฮะคุณก็ไปที่อื่นนะ คุณไม่เอาคาสิโนชอบเอาบ่อนเถื่อนนะฮะ อ๋อผมเป็นประชาธิปไตยเห็นต่างได้ครับก็คุณเห็นต่างแต่คุณครับถ้าคุณเห็นต่างเนี่ยคุณก็ไปที่คนที่เขาเห็นแบบเดียวกับคุณดิ ถูกไหมคุณเป็นประชาธิปไตยอ่ะรายการผมอ่ะผมก็เห็นต่างกับคุณก็ผมเอาคาสิโนแล้วคุณจะเข้ามาบอกไม่เอาคาสิโนเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นคุณ ก็ไปไกลๆผมเนี่ย นะ คุณบอกคุณเป็นประชาธิปไตย ชื่ออะไรเนี่ยคุณเนี่ย ชื่ออะไรอดิศักดิ์เหรออะไรเนี่ย ตรีศักดิ์เหรอเดี๋ยวผมดูคุณหน่อยดิ คุณตรีศักดิ์เหรอฮะ ในเมื่อคุณเป็นอย่างนี้ คุณบอกผมเป็นประชาธิปไตยแต่ผมเห็นต่างได้ไหมครับคุณมาเห็นต่างกับผมได้แต่คุณบอกว่าคุณไม่เอาคาสิโนคุณไม่เอาคาสิโนคุณก็ไปแหกปากแหกกระเจิงกับช่องที่เขาไม่เอาดิครับ แต่ผมเอาคาสิโนอ่ะ มันถูกกฎหมายดีกว่าบ่อนเถื่อนคุณเอาเหรอครับ คุณแค่นี้คุณก็คุณไม่ต้องมาเถียงกับผมหรอกครับนะคุณไม่เอาคาสิโนเพราะอะไรฮะบอกมาดิ เพราะอะไร คาสิโนถูกกฎหมายแล้วเพราะอะไร ของที่มันถูก กฎหมายคุณไม่เอาแต่ก็ของที่ผิดกฎหมายที่เหยงไปปิดสถานีไปปิดสถานที่ราชการปิดหนามบินคุณเอาเหรอ คุณไม่ต้องมาพูดแล้วครับ ไปเถอะนะ ขออนุญาตนะฮะ บล็อกออกหมดนะฮะ คนพวกนี้ เสียเวลาครับ เปลืองไฟนะ เปลืองไฟกับคนพวกนี้ จริง เปลืองไฟมากๆ ไม่เอาคาสิโน ผมเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่เอาคาสิโน เอ๊ะ คนส่วนใหญ่เขาเอาแต่คุณไม่เอา มันก็แปลกคนนะ มันมาป่วนครับ ใช่ฮะ แต่ผมก็พยายามพูดให้เข้าใจนะ ถ้าไม่เอาแล้วคุณเข้ามาได้ไง ผมเอา ผมไม่ได้เป็นคนชอบเล่นการพนัน ไม่ชอบการพนัน แต่คาสิโนเนี่ยเขามาทำเงินให้ประเทศ และถ้าถูกต้องตามกฎหมาย ทั่วโลกเขามีประเทศเจริญแล้วก็ต้องยกระดับ แต่ถ้าคุณยังอะไรนะ อะไรห้องอะไรนะ เต่าตุนโง่เง่าเต่าตุนห้องหุ่นโกมินกันอยู่อย่างนี้ พอฮะ เอาแต่ปล่อยแสงปล่อยแสงกันไม่ได้แล้วมันไม่มีจริง แต่อันนี้มีจริงฮะ นะ เห็นไหม เขาก็มีภาษีเก็บเข้ารัฐถูกต้องครับ คิดกันอย่างนั้นนะ ถูกแล้วฮะ อ๋อ ไอ้พวกนี้สนับสนุนสีเทาก็ใช่ไงฮะ ไก่บางคนเป็นนักกีฬาบางคนเนี่ย โอ้โห เหยงเหยงเหยงบอกว่าแม่เขาติดกันเขาถึงเกลียดมากการพนัน แม่เขาติดงบเงินอย่างนี้ก็แม่มึงไปติดอะไรล่ะครับ คุณแม่คุณมึงอ่ะ คุณแม่คุณมึงไปติดการพนันที่บ่อนไงฮะ แล้วคุณไปเล่นเสียมา คุณก็ไม่พอใจดิ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคาสิโนนะ วันนี้คุณแม่คุณก็แก่แล้ว เขาก็ไม่ได้เล่นแล้ว คุณไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นดิ แต่วันนี้คาสิโนเขาไม่ได้บอกอยู่ดีๆ ใครจะเข้าไปเล่น เด็กไปเล่น คนแก่งำเหงอไปเล่น ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ เขาจะมีกฎกติกา แหม จะมาอ้างที่ไม่ชอบก็เพราะเนี่ยแม่เล่นคาสิโน อ๋อ มันคนละเรื่องฮะ ถ้าสมมุติเรื่องของคุณแม่สมัยก่อนเขาจะเล่นก็เป็นเรื่องของแม่เรา นะ นะ โอ้เหรอ คาสิโนเขามีเอาไว้ให้คนโกงฟอกเงินเหรอ คุณแสนรู้จริงๆนะ คุณนี่แสนรู้นะ นะฮะ โอ้คุณแสนรู้นะ เอามีไว้ฟอกเงิน คุณนี่แสนรู้นะ แสนรู้จริงๆนะ คนแสนรู้เยอะฮะ แสนรู้เยอะจริงๆ ปะโถ ก็ไอ้เพราะที่มีบ่อนเนี่ยเขาคือฟอกเงินเนี่ย ไอ้บ่อนผิดกฎหมายเนี่ยฟอกเงินให้พวกสีเทามันรวยไง แต่ไอ้คาสิโนเนี่ย รัฐบาลเขาเป็นประกันเขาจะมาฟอกเงินได้ยังไงล่ะ นะ แหม เนี่ย นี่ผมพูดจริงๆ โอ้ย ยังมีคนบอกคุณพูดได้ดีครับ ชื่นชมครับ ขอบคุณครับ ปะโถ การฟอกเงินก็คือไอ้บ่อนเถื่อนทั้งหลายเนี่ย บ่อนลอยวิ่ง บ่อนลอยฟ้าเนี่ย ไอ้บ่อนวิ่งนี่คือการฟอกเงิน แต่คาสิโนเขาถูกต้องตามกฎหมาย คาสิโนคือไม่ใช่บ่อน เขาเรียกคาสิโนนะ เป็นวงจรของการอะไรครับ เป็นวงจรของการเขาเรียกว่าหลักของสากลเขา เขาเรียกคาสิโน ถูกต้องตามกฎหมายหลักของทั่วโลก จะให้พูดอย่างนี้ไหมนะ ไอ้เรื่องโง่อย่าเขลากันนะ นะ แหม เนี่ยเห็นไหมคนเก่งเขาก็บอกฟอกเงินยังไงเขาเอาคนทำธุรกิจระดับโลกมาลงทุนนั่นแหละครับ รัฐบาลเป็นประกันเงินเข้ารัฐนะเข้าบ้านเรา แหมไม่มีใครขนออกไปแล้วครับ โอ้โถตายแล้วถ้าคิดกันอย่างนี้นะอย่าเอานะเงินหมื่นนะคุณไม่ต้องเอาฮะเพราะคุณไม่ชอบรัฐบาลนี้คุณแสดงความจำนงได้ นะ เงินคนกงคนแก่ก็เอากันหมดนะเห็นได้หมดนะฮะเอากันหมดทุกงานแหมแต่ทำเป็นเห็นต่างโอ้โถ เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าไอ้พวกอะไรรู้ไหมฮะพวกนี้ไอ้พวกเอามือไม่พายเอาตีนลาน้ำไงฮะ แต่เขาทำอะไรก็ตามน้ำเขาได้หมด นะเอาละครับวันนี้ก็โอ้โหล่วงเลยมาเห็นไหม6 โมงทุกวัน นะครับผมบอกกับผมจัดแถมให้นี่เต็มหมดนะ มีคุณน้องประภาดาเข้ามาด้วยนะฮะ นะครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอบพระคุณนะคุณเจเจนี่ก็เข้ามาเอาคาสิโนจ้าครับ นะมีรูปหัวใจในนี้ก็บอกว่าต่างประเทศแทบทุกประเทศนะเนี่ยส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูใน TikTok ของผมเนี่ยตอนนี้เข้ามาเห็นด้วยกับผมผมบอกแล้วไง นะฮะ อย่าให้มันนะพี่ชัดพวกไม่มีบุญคุณถูกต้องฮะ เปิดด่วนเลยค่ะคาสิโนถูกต้องจัดนะฮะต้องจัดนะฮะ ภาษีเข้าประเทศเราประเทศอื่นเขาทำด้วยก็ยังไงฮะขอบคุณพี่ชัดได้ความรู้ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยฮะ นะที่ให้กำลังใจผม โอ้อยากให้เปิดทุกจังหวัดใจเย็นนะอย่าเปิดทุกจังหวัดเดี๋ยวมันจะบานปลายเอาจังหวัดที่อะไรนะที่เหมาะสม นะ แล้วค่อยๆดูฮะถ้าบ้านเราเนี่ยมีเมืองท่องเที่ยวที่เหมาะสมฮะเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยา อันนี้หรูฮะ หรูเลยฮะ แล้วคนที่เขาจะเล่นเนี่ยการเล่นพวกนี้คนจะมาเล่นคาสิโนก็มีคนมีรายได้สูง นะครับ โจรยากฮะเขาเตะเช็คได้ครับคุณไม่ต้องห่วงนะฮะ เขาเช็คได้ครับ นะไม่ต้องห่วงฮะ เพราะมันนะเพราะยังไงนะครับคุณเชื่อผมเถอะว่าดีแน่บ้านเราจะเจริญแน่ แหมที่เวลาปฏิวัติไม่มีใครกล้ามาหืออือเลยมีปล่อยให้พวกผมนะฮะโดนจับไปปรับทัศนคติแล้วออกมาต่อสู้ทางทีวีต่อผมเนี่ยแหละ ผมไม่มีกลัวหรอก ด่าผมก็อัดด้วยผมก็เอาอยู่เหมือนเดิม แต่ไอคนที่อยู่ข้างเดียวกันเนี่ย เสือกเนรคุณเนี่ยอย่างเงี้ยมันสมควรไหมสมควรเป็นคนไหมล่ะถูกไหม นะผมควรเป็นคนกันไหมล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องจริง จะเป็นยังไงจะเป็นจะตายแล้วผมก็นี่ฮะจะถูกจะแพงก็ผมก็จะแดงเข้าไว้เนี่ย นะครับและของจริงฮะของแท้แล้วแน่นอนอุดมการณ์ผมไม่มีเปลี่ยน อยู่ยังไงอย่างนั้น นะจนกว่าหมดลมหายใจกันไปข้างหนึ่งเนี่ยแหละครับนี่คือผมชัดทีโอทีเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับขอบคุณคนเสื้อแดงขอบคุณผู้รักประชาธิปไตยทุกคน นะครับและขอบคุณผู้เห็นต่างด้วยนะ ถ้าเห็นต่างแล้วอย่าไปถามอย่าถามคำถามโง่ๆกับผม นะ ผมว่าไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะครับแต่ผมก็พอจะรู้ฮะนะ ผมถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมด่ากระเจิงเหมือนกัน แต่วันนี้ไม่ได้นะ ด้วยก็วัยวุฒินะครับ และคุณวุฒิแล้วก็อายุมากขึ้นไม่อยากด่ามาก และอีกอย่างหนึ่งโซเชียลมีเดียก็เด็กๆ ลูกเด็กเล็กแดงก็ดูกันเยอะ แต่ก็บอกว่า 18 ปีขึ้นไปนะมาชมผมนะ ถ้าใครต่ำกว่า 18 ปีบอกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไม่ต้องดูฮะ ค่อยไปบอกเด็กๆ ลูกๆหลานๆเอาละครับ เตรียมพร้อมกันนะ รับสิ่งดีๆ จากรัฐบาลนะครับ ของคุณแพทองธารชินวัตรและก็ของพวกเราฮะ ประชาชนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ไม่ว่าใครจะอะไรก็แล้วแต่นะถ้ารักประชาธิปไตยรักรัฐบาลนะเรามีรัฐบาลแล้วมันดี ดีกว่ามีปฏิวัตินะครับ ผมบอกให้รัฐประหารเอาละครับ วันนี้ผมชัด